ายดีสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคทดี้สาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสาวแคทก็สิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะก็คือ ตอนนี้ก็สิก้าวเข้าเดือนที่เก้าแล้วก็คือได้ เตรียมหยังแหน่เนาะเดี๋ยวเราสิพามาเบิ่งเนาะพี่น้องของของเราที่เตรียม เตรียมคลอดหั้นนะ นี่ก็เป็นกระตาเครื่องที่เราเตรียมไว้เนาะเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ของทุกอย่างก็คือบ่ได้ซื้อหยังเลยแม้แต่อย่างเดียวเนาะนี่ก็เป็นของน้องน้องน้องมิลาเนาะลูกน้าบ่าว นี่ก็ของน้องมิลา ของน้องมิลาเบิดทุกอย่างเลย แม่นเบิดเนาะพี่น้อง นี่ก็ผ้าห่มสาวแคท ผ้าอ้อมของตัวเก่าของน้องมิลาเนาะ ประมาณสิบกว่าผืนเนาะเอามาซักแล้วเราก็ใส่ถุงไว้เพราะย้านขี้ฝุ่นมันจับ นี่ก็ผ้าห่มเอ้ยผ้าแพรเช็ดตัวของน้องโสคำตัวเก่าของน้องโสคำเนาะ เป็นเครื่องก็ประมาณนี้เนาะ เราเตรียมไว้เกือบได้หิ้วไปสองเทื่อแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวแคทปวดท้องเนาะ ปวดท้องเกือบได้หิ้วไปสองเทื่อแล้ว เครื่องที่แบบสาวแคทบ่ได้ซื้อหยังเลยเลยเนาะพี่น้องมีแต่ ของน้องมิลาเนาะน้องมิลาก็คือลูกน้าน้าบ่าว ลูกน้าบ่าวน้าสาวเนาะ ก็คือนี่เครื่องแล้วก็มีของน้องโสคำนำเนาะพี่น้อง เตรียมไว้เนาะ เพราะว่าก่อนสิเตรียมไว้หั้น โบราณเพิ่นก็บ่พาให้เตรียมเนาะ แต่ว่าก่อนสิเตรียมไว้ค่ะ ก็คือสาวแคทเราเสี่ยงเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดเราก็บ่รู้ว่ามื้อใดสิออกเนาะเพราะตอนนี้ก็สามสิบสี่สิเข้าสามสิบห้าอาทิตย์แล้วเนาะ นี่เครื่องแม่นเบิดเนาะ พวกกระต่ายหยัง นี่ก็เป็น ผ้าหยังเนาะของน้องโสคำแล้วก็หมอนในนี้แม่นกเพิ่นหยิบให้น้องโสคำ ที่นอนทุกอย่างก็คือของน้องมิลากับน้องโสคำเนาะเราเอามาเลือกแล้วก็ ซักไว้เนาะ ข้อดีเนาะก็คือได้ใช้เครื่องต่อจาก น้องเนาะ น้องมิลาแล้วก็ของน้องโสคำเนาะเพิ่นก็ได้ให้ต่อมาต่อเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดบ่แม่นว่าบ่อยากซื้อหยังเนาะแต่ว่าของบางอย่างมันก็บ่ได้จำเป็นปานใดเนาะ เรามีแต่เตรียมพวก ฝานี่ก็หลายอย่างแหละที่เรายังบ่ได้ยังบ่ได้หยังเลยเนาะยังบ่ได้ซื้อหยังเลย แต่ว่าเราก็เอาส่ำนี้ไปก่อนเนาะถ้าน้องคลอดพู้นแหละเราจั่งค่อยซื้อ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ สาวแคทก็เสี่ยงคลอดก่อนกำหนด เฮาก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะสิคลอด ก็พยายามเร่งเร่งน้ำหนักของน้องนี่เนาะ แล้วก็พยายามบ่ย่างเนาะ เพราะว่าน้ำหนักก็บ่ยังบ่ฮอดเกณฑ์เนาะพี่น้อง ไปเอ็กโกสุดก่อนนะ ไปอัลตราซาวด์สุดก่อนก็ยังบ่ได้ฮอดเกณฑ์เนาะหมอเพิ่นว่า แต่ว่าก็บ่ได้บำรุงหยังเนาะพี่น้อง ที่จริงน่ะก็มีเงินเตรียมไว้คลอดเนาะ ก็บ่หลายดอกเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามาเบิดนำสาวแคท มีแต่อันแบบเจ็บหั้นนะพี่น้อง เสี่ยงคลอดได้ฉีดยาล้อม ยากระตุ้นปอดเนาะ ก็คือตอนนี้น่ะบ่เหลือเลยเนาะ ดีแต่ว่ายังมีพ่อเฒ่าเนาะเพิ่นยื่นมือมาช่วย ก็อาศัยพ่อเฒ่าของสาวแคทเนาะพ่อเฒ่าสาวแคทผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้องผู้เพิ่นอยู่อเมริกาเนาะ เพิ่นก็ได้ช่วยเหลือสาวแคทเนาะไปหาหมอแต่ละเทื่อ นี่ก็ยังบ่ได้ไปเอาบ่ได้ไปเอายาเลยสาวแคทก็เลยหยุดก่อนเนาะยาแบบยาล้อมยาหยังค่ะ มีแต่เฝ้าระวังเอาบ่แม่นว่าเราแบบมีน้องแล้วก็บ่มีความพร้อมนะพี่น้องที่จริงเราก็เตรียมไว้แล้วแต่ว่าเราใช้ฉุกเฉินเนาะมันก็ได้หมดไปแล้ว ก็คือเวียกงานเราก็บ่ได้เฮ็ดหยัง เงินที่สาวแคทเตรียมไว้ก็คือหมด ได้จากการปั้นข้าวขายมันอิหยังเนาะเก็บไว้พอได้ผัดบัดนี้ผัดมาหมดญ้อนเราไปหาหมอก็เทื่อละสี่ห้าพันเนาะพี่น้องเทื่อละสี่ห้าพันไปห้าหกเทื่อตั้งแต่ช่วงแพ้ท้องก็ห้าหกพันเนาะหวังว่าสักมื้อมันสิดีขึ้นเนาะพี่น้องแนวใดก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้สาวแคทแหน่เด้อจ้า ตอนนี้ก็อยู่แต่ในห้องบ่ได้ไปไสเลยเนาะพี่น้องก็คือย่างน้อยหนึ่งเดินน้อยหนึ่งก็คือแบบเจ็บแล้วบัดนี้เราก็เสี่ยงเนาะพี่น้องสองเทื่อเลยเด้อพี่น้องคือเตรียมกับตะกร้านี่นะเตรียมแม่นกสิชวนไปหาหมอเลยบัดนี้ผัดจนได้ตัดสินใจเทื่อแรกนะเจ็บแรงแรงพี่น้องแบบคือสิคลอดนี่เนาะเลยตัดสินใจแบบไปหาหมออยู่ในเมืองเนาะก็คือไปแล้วเพิ่นก็ได้ให้ยาล้อมยากันแท้เอ้ยยากันคลอด แล้วก็ยาห้ามปั้น แล้วก็ได้กวดตรวจเบิ่งเนาะว่าสุขภาพเด็กเป็นแนวใดเนาะเราจนได้ติดเครื่องเนาะ เอ็น พี ที บอกประมาณนี้เนาะแล้วก็ได้ฉีดยากระตุ้นปอดเนาะพี่น้องสองเข็มก็เบิดไปหลายเติบเลยเนาะ บาดนี้หลังจากไปหาหมอมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง สาวแคทก็เจ็บอีกเนาะพี่น้อง แบบเตือนเตือนดุแฮง สาเหตุก็คือแบบ เฮาย่างนี่แหละบัดนี้แหละเสี่ยง เริ่มเริ่มทวีทำบอกตอนสี่เดือนเนาะพี่น้องสาวแคทน่ะไปขายของ ตอนแรกค่ะแพ้ท้องก็บ่ได้บ่ได้มีภาวะหยังเลยเนาะ ก่อนสิมาเข้าสู่ภาวะเสี่ยงคลอดก่อนกำหนด กับ เจ็บอิหยังเจ็บท้องแบบเสี่ยงคลอดหั้นนะพี่น้อง ญ้อนเราไปขายเครื่องเนาะช่วงบุญนมัสการปราสาทหินขายเครื่องอยู่เดินบ้านหั้นเด้พี่น้องที่สาวแคทได้ลงคลิปผ่านมาเนาะ ไปขายของแล้วบัดนี้แหละ ไปขายก็มีแม่มีน้าสาวเนาะสาวแคทก็เดินแบบย่างหลายแรงพี่น้องแบบ ย่างแบบหลายแล้วก็ยืนหลายเนาะเพราะว่าเราขายของมันก็ขายดีเนาะ ช่วงนั้นนะ ขายประมาณ เกือบสิบมื้อพู้นแหละเนาะพี่น้องสิบกว่ามื้อเนาะยืนแบบ ยืนนั่งรถมอเตอร์ไซค์ขับรถไปเองเนาะ จากบ้านลงไปเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเนาะ บัดนี้แหละหลังจากขายของแล้วมาพัก สาวแคทก็ มีอาการเจ็บเนาะ ขึ้นไปหาหมอตอนช่วงนั้นแล้วก็ เกือบแม่น เกือบแม่นเอาบ่อยู่เนาะพี่น้อง ใครแต่ไปฉีดยากันกันแท้งยาล้อมเอาไว้ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเรื่องที่สาวแคทเล่ามา เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งมื้อนี้ก็คือ สั่งแพรไปเนาะพี่น้อง ความความว่าสั่งแพรไปนะคิดว่าสองผืนน่ะแปดสิบบาทเห็นว่ามันถูกมันถูกดีเนาะ แต่พอได้มาเลย ร้อยหกสิบบาทจ้า นี่เป็นแพรแบบนี้เนาะพี่น้องเป็นฝาแพรคิดว่ามันสิใหญ่สาวแคทอยากได้ผืนใหญ่ๆเนาะเพราะว่าแพรน่ะมีแพรผืนใหญ่ผืนเดียวเนาะก็คือแพร เช็ดตัว ของสาวแคทนี่แหละซื้อมาแต่ว่าบ่ได้ใช้เนาะแม่นกเอาให้แล้วก็เลยซักไว้เนาะ ได้สอง ผืนใหญ่แบบนี้แต่มันก็บ่ได้ใหญ่หรอกพี่น้องมันโคตรบางแล้วก็มี อันน้อยแถมมาแบบนี้เนาะร้อยหกสิบบาท ตอนแรกคิดว่าแปดสิบบาทมันถูกก็เลยสั่งมา แต่เรายังบ่ได้ซักเนาะ ของก็สิประมาณนี้เนาะที่เราเตรียม เว้าก็จนหอบเนาะพี่น้อง <laughs> แบบโคตรเมื่อยเลยตอนนี้นะเฮ็ดหยังก็เมื่อยไปเบิดย่างไป ในหน้าบ้านนี่ก็แบบโคตรเมื่อยเลยตอนนี้ค่ะ ทุกคืนเลยเนาะพี่น้องสาวแคทสิมีอาการปั่นท้องท้องแข็งทุกคืนเลย มีแต่เฝ้าระวังแบบสำคัญสุดเนาะ เพราะว่าอาการท้องแข็งท้องแข็งท้องปั่นแหละ จะเฮ็ดให้ปากมดลูกเปิดและสามารถ คลอดเนาะพี่น้อง เสี่ยงคลอดก่อนกำหนด เมื่อย โคตรเมื่อยเลย แต่ละมื้อแน่นอนก็ยากแล้วยังท้องยังท้องมาแข็งอีกเนาะโคตรเจ็บพี่น้องเอ้ย